Lisa Blackpink เจอดราม่า airtime เยอะกว่าคนอื่นก็ไม่ได้เหรอเฮ้ย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับเจนนี่เผยหลังเจอดราม่าแชทลับหลุดรั่นแค่เราไม่ตายก็เป็นเรื่องดีแล้วนักร้องดังเจนนี่ครับได้หมดถ้าสดชื่นเผยหลังเจอดราม่าอีกแชทลับหลุดฉะเก้าเกิกพลโพสต์ Facebook ลั่นแค่เราไม่ตายก็เป็นเรื่องดีแล้วหลังงานเข้าแล้วเข้าอีกนะครับสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับก่อนหน้านี้เจอดราม่านักร้องในค่ายนะครับลาออกไป5คนรวมถึงยังมีปัญหาฟ้องร้องกับอดีตสมาชิกอย่างเก้าเกิกพลปมค่าตัวและส่วนแบ่งเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะครับรอบนี้ครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจอดราม่าเมื่อเพจมทุสรนะครับเผยแพร่ภาพแชทหลุดของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นโดยในการสนทนานั้นอ้างว่าเป็นแชทที่นักร้องสาวคุยกับเด็กในค่ายถึงเก้าเกิกพลซึ่งแชทอ้างว่าเป็นของสาวเจนนี่มีข้อความที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายมากมายซึ่งทางเพจโพสต์ภาพแชทระบุว่าล่าสุดมีแชทหลุดพูดคุยระหว่างศิลปินและเจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นโดยมีเนื้อหาที่พูดถึงเก้ากันอย่างเมามันโดยมีเนื้อหาหยาบคายของเจนนี่ตัวเจ้าของค่ายเองหรือศิลปินเยาวชนที่พิมพ์ด่าเก้ากันโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยห้ามปรามล่าสุดเจนนี่มีความเคลื่อนไหวใน Facebook นะครับด้วยการโพสต์ภาพและแคปชั่นที่ว่าแค่เราไม่ตายเป็นเรื่องดีที่สุดแล้วก่อนแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันแบบรัวๆโดยระบุว่าอุปสรรคอะไรก็ฆ่าคนแบบเราไม่ตายเพราะใจเราไม่เคยคิดจะยอมแพ้ไม่ท้อถอยเอาชนะทุกอย่างด้วยการมีความสุขและความสำเร็จและนี่ก็คือเรื่องราวดราม่าของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับที่ตอนนี้ก็บอกเลยว่าเยอะจริงๆครับผมถ้าไม่เชื่อนะครับลองไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับและไปที่เรื่องราวต่อไปเลยกับสรุปเรื่องราวดราม่าของ Lisa Blackpink ทำไม airtime เยอะกว่าคนอื่นแฟนแห่ให้กำลังใจ หลังจาก Blackpink นะครับได้ปล่อยเพลงใหม่ Ice Cream ที่เป็นโปรเจกต์อินเตอร์ไปร่วม featuring กับนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกอย่างเซเลน่าโกเมสไปได้ไม่นานนะครับก็เกิดดราม่าขึ้นแล้วต้นเรื่องดราม่าไม่ได้มาจากที่ไหนเลยก็ดันเกิดมาจากแฟนคลับของตัวเองนี่แหละโดยเป้าหมายหลักของดราม่าในครั้งนี้ก็ดันมุ่งเป้าไปที่น้อง Lisa นั่นเองที่แฟนคลับบางส่วนกล่าวหาและจับผิดว่า Lisa นั้นได้ airtime มากกว่า member คนอื่นๆก็เลยเกิดความไม่พอใจและออกมาทวิตกันในโลกโซเชียลและคอมเมนต์วิจารณ์กันอย่างสนุกปากใน YouTube airtime เยอะจริงหรือเปล่าลองไปชมนี่คือคลิป Screen Time Distribution นะครับของ Blackpink เซเลน่าโกเมสนะครับกับเพลง Ice Cream โดยในคลิปนะครับก็จะบอกถึง Airtime แต่ละคนในการออกคลิปว่ามีกี่วินาทีและเราก็จะเห็นหลอดไทม์ไลน์นะครับที่เพิ่มขึ้นก็คือใครออกมากออกน้อยหลอดไทม์ไลน์มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆไปครับโดยอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นของ Lisa นั่นเองโดย airtime ของ Lisa นะครับอยู่ที่ 25.60% ครับอันดับที่2คือเจนนี่ครับ 21.19% อันดับที่ 3 จีซู 20.24% อันดับที่ 4 โรเซ่นะครับ 18.97% และอันดับที่ 5 ครับ คือคนที่มา featuring ด้วยนะครับ นั่นคือเซลูน่าโกเมสนั่นเองอยู่ที่ 14%นะครับ โดย Lisa ออกทั้งหมด 73 วินาทีนะครับผม นอกจากนี้ยังเล่าย้อนไปอีกว่าลองมองย้อนกลับไปช่วงแรกๆของการเดบิวต์สิ น้อง Lisa ก็เคยผ่านช่วงเวลาย่ำแย่มาก่อน มีท่อนร้องน้อยกว่า member คนอื่นๆ ได้ airtime น้อยกว่าก็ไม่เห็นจะมีใครออกมาเดือดร้อนเลย จนมีข้อความและคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับ มาให้น้อง Lisa อย่างมากมายครับ ใน #LisaBestgirl นะครับผม เราก็ไม่ทราบว่าเรื่องมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้อง Lisa นะครับ ให้สู้ต่อไปแล้วก็ทำผลงานที่ดีออกมาอีกนะครับสำหรับ Blackpink และนี่ก็คือสรุปเรื่องราวดราม่าของน้อง Lisa Blackpink ครับผม แล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับกับ The Deadline ซีรีส์ไทยบนจอ Netflix นี่คือภาพยนตร์ซีรีส์ไทยนะครับที่ฉายอยู่ใน Netflix ตอนนี้นะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Deadline นะครับเป็นเรื่องราวของ 3 พี่น้องนะครับที่มี Deadline ต่างกัน และก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคมะเร็งด้วย ก็ต้องไปติดตามเลยสำหรับซีรีส์ที่คุณภาพจริงๆสำหรับเรื่อง The Deadline ผมดูแล้วก็แบบนั่งน้ำตาคลอครับผม ซีรีส์เขาดีจริง แล้วก็ไปที่แฮชแท็กอันดับ 2 ในมาแรงครับสำหรับเต่างอย โชว์เดี่ยวลุงพล X จินตหราพูนลาภเต่างอย Official MV ซึ่งตอนนี้ครับก็มียอดคนดูนี่เป็นล้านครับสำหรับลุงพล featuring จินตหราพูนลาภกับเพลงที่มีชื่อว่าเต่างอย และไปที่ Paradise Lost Official Cinematic Trailer ครับ
Iskierka zgasła.
และไปที่ Star Wars Squadrons Official Single Player Trailer
Of these rival squadrons will push the war to the brink and define the galaxy.
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับ และไปต่อเลยที่ช่องของ Body Hero ปะทะนักกล้ามหมื่นแคลในศึก Idol Fight เริ่มทำคลิปออกมาแล้วครับผม ก็คือ Body Hero กับนักกล้ามหมื่นแคลนะครับ เขาได้ต่อยในคู่ Heavyweight นะครับ
คู่ที่ 8 รุ่นเฮฟวีเวทยักษ์ชนยักษ์ BODY HERO ปะทะนักกล้ามหมื่นแคล
และล่าสุดครับเขาได้ทำคลิปออกมาในช่อง Body Hero นะครับได้ทำคลิปออกมาบอกว่าเมื่อผมต้องไปต่อยมวยคู่เอกใน Idol Fight Season 2
คู่ชกผมอ่ะ คุณรอเจอผมได้เลย Idol Fight Thailand Season 2 ผมจะตันหน้าคุณ
ในคลิปนะครับเราก็จะเห็นเขาได้ซ้อมแล้วก็บอกว่าอยากเจอมากๆกับนักกล้ามหมื่นแคล
นักกล้ามหมื่นแคล เจอกับสายกินครับ รอบนี้เจอกับสายกินผมบอกเลยว่าแบบ โหกินหมูรอบนี้กินหมู <laughs> ตัวใหญ่นี่ผมบอกเลยแบบปัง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 
แล้วก็ไปที่ช่องของนักกล้ามหมื่นแคลบ้างนะครับ เขาก็ได้ทำคลิปนะครับ วันที่ไปเซ็นสัญญาขึ้นชกชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในซีซั่น2
เราเป็นชายผู้แข็งแกร่งที่สุดใน Idol Fight Season 2นะครับผม
ในคลิปนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในซีซั่น2และก็บอกว่าจะตันให้หงายเลย
ตาแบง
เดี๋ยว
จะตันหน้า
เฮ้ยหมันไส้มานาน
มันใจมานาน
บอกเลยว่า ต้องติดตามจริงๆสำหรับคู่นี้โหนึกถึงภาพสิว่าจะต่อยกันแบบปุมปั๊มปุมปั๊มขนาดไหนนะ ต้องรอติดตามเลยสำหรับ Idol Fight Season 2 ที่จะจัดขึ้นที่ต้นปีหน้า ต้องรอติดตามเลยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับ ชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย และจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ ไป